คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกและความบันเทิงของผู้เล่นเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม น้องๆที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ดูอย่างเดียวเด้อ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ ตอนนี้อยู่กับผมกิ้งก่าสล็อตเช่นเดิมเด้อ สำหรับวันนี้ผมอยู่ที่หน้าเกม Red Beacon List นะฮะ โอเค วันนี้เจาะจงมาเล่นเกมนี้เลยฮะ นะ จัดไปดิมันจะเป็นยังไงฮะ อ่ะ มีงบที่ สี่พันห้าร้อย นะฮะ อ่ะ เดี๋ยว bet หนักๆไปเลย bet สี่สิบ เอ้ย ไหวไหมล่ะทุกคน ไหวไหมล่ะ เออ ไป ไหวก็ไหวบ้างโบกมือน้ำเฮียอะไรนี่ <laughs> อ่ะ เปิด auto นะฮะแปดสิบครั้ง โอเค เทอร์โบก่อน จัดไป เกมนี้สมัยก่อนคือแตกยากมากนะฮะ เดี๋ยวดูทุกวันนี้ดิ มันจะเป็นยังไงฮะ เค เขาจะปรับปรุงแค่ไหนฮะเกมนี้ เออ จะได้เข้าฟีเจอร์หรือเปล่านะฮะ เฮ้ย โอ้โห เคอย่างนี้อย่างเยอะเลยเมื่อกี้ ยังไง scatter มาไหมล่ะ scatter มาหน่อย scatter โอ้โห ขนมปังอย่างเยอะ J A สามก่อน ขนมปังอีกละ อืม ขนมปังมา โห แม่เหล็ก สำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่มพูดคุยนะครับผมทิ้งลิงก์กลุ่มพูดคุยไว้ข้างล่างแล้วเด้อ ใต้คลิปนี้นะฮะ แล้วก็จะมีแฟนเพจบน Facebook ด้วยเด้อ ฝากกดไลค์ด้วยนะฮะ แล้วก็เข้าไปคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะฮะ โอ้โห ตอนนี้จังหวะนี้ดูก่อนเมื่อกี้ห้าร้อยเลย อื้อหือ อย่างแน่นทุกท่าน อื้อหือ คอมโบชุดนี้ เอ หนึ่ง โอ้โห แม่เหล็ก อือหือ เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง โอ้โห ชุดใหญ่ไฟกระพริบ ชุดใหญ่ไฟกระพริบจริงๆ ทุกคน เฮ้ย พันหก รับทรัพย์ไปก่อน ต่อด้วย scatter ข้างใน เข้า scatter เลยทุกคน เพื่อนๆดูดิ เพื่อนๆมาเลย มาเลย โอ้โห ต่อดิ ชุดใหญ่ดิ ชุดใหญ่ไฟกระพริบ แม่เหล็ก โอ้โห สวยครับ สวย เอ สาม เอ ไปลงช่องสี่เฉยเลยไม่เป็นไร ถือว่ารับทรัพย์อยู่เมื่อกี้ สิบ ยังไง แม่เหล็กออกบ่อยนะเว้ยมึง แม่เหล็ก วายแน่นๆ โอ้โห อยากได้แก้วเบียร์ ถังเบียร์เนี่ย ถังเบียร์ ถังเบียร์ สวย สวย พันแปด สิบสาม สิบลงสามก่อน อือหือ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เหลือสิบสองหมุนอ่ะทุกท่าน พันเก้าหกสิบ รับทรัพย์ไปดิ เหลือสิบสองหมุน ไป เฮ้ย ต่อดิ อย่าแผ่ว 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 โอเค ขนมปังได้ต่อ วายอะ ยังไง วายขนาดนี้แล้ว อื้อหือ ได้แค่สิบ เสียดายว่ะ น่าจะเป็น น่าจะเป็นแบบแน่นๆเนาะ วายเนาะ ไม่เป็นไร ตอนนี้ได้กำไรแล้วทุกคน ทางเบียร์สามดิ เปอร์เซ็นต์ลงน้อยมาก กูก็ยังไปลุ้นกับมันอยู่เนาะเมื่อกี้ สิบอย่างเยอะทุกท่าน อย่าแผ่ว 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 แถม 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 แถมหน่อย แถมหน่อย ขนมปัง อะไรอีก โอ้โห หมด ถ้าเป็นถังเบียร์นะมึง ไป สามพันห้า โอเค พอ ผมพอ พอ เลิกถอนตอนนี้ อ้าว ยังต่ออยู่เหรอ ต่อดิ แน่จริงต่อดิ เอาแม่เหล็กต่อ สิบ สิบไหมไม่ได้ ได้แต่แม่เหล็ก แถมดิ แถมดิ แน่จริง อืม โอเค พอ เลิก คลิปนี้อาจจะเร็วหน่อยนะฮะ ได้กำไรก็ต้องถอนนะฮะผม <laughs> ใครที่ชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กิ้งก่าสล็อตด้วยเด้อ แล้วเจอกันคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ